อุ้ยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน oh my god ฝั่งนี้คือทาแล้วนะแล้วฝั่งนี้คือยังไม่ทา คือผิวแบบกระจ่างใสขึ้นมากโสมควีนในตำนานขาวไวคูณสิบครีมจะเป็นแบบสีเหลืองๆอุ้ยนุ่ม หอมมากทุกคน เป็นเนื้อโลชั่นที่สามารถทาได้ทุกวันแบบเช้าและก่อนนอนเลย ช่วยลดแบบรอยดำรอยแดงจากสิว ช่วยบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเลยทีเดียวอุ้ยคือยิ่งทาแล้วยิ่งผิวนุ่มอ่ะ คือผิวนุ่มมากแล้วก็หอมมาก คือรู้สึกได้เลยว่าออร่าจับฝั่งนี้คือทาแล้วนะแล้วฝั่งนี้คือยังไม่ทาคือแบบคล้ำมากทุกคนดูดิ ผิวประกายผิวออร่ามาก ดูสิ ยิ่งโดนแดดยิ่งฉ่ำเล่นแสงสุดๆ ไปออกเดทอะไรเงี้ย คือทาได้เลยเพราะว่าทั้งผิวขาวออร่าแล้วก็ผิวนุ่ม ผิวหอมมากโสมควีนไวท์ Perfect Cream ตัวนี้เลย เลิศมากกระปุกเดียวเอาอยู่ ทั้งขาวนุ่มชุ่มชื้นออร่าขาวไวคูณสิบซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ว่าจะจิ้มลิงก์ได้ที่พิกัดด้านล่างนี้เลยค่ะ